สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พัน Channel วันนี้เรามาตกปลา วันนี้ผมกับอาจารย์ตู่นะครับ โปรตู่ได้เดินทางไปสู่จังหวัดนครปฐม บ่อที่เรามานี่ก็เป็นบ่อขุดหน้าดินนะ ค่อนข้างลึก เราเดินทาง ผมถึงบ่อประมาณประมาณเที่ยงนะ กว่าจะจัดแจงได้ประกอบคันเบ็ดผสมเหยื่อก็ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ได้ลงเหยื่อประมาณสักเที่ยงครึ่ง เหยื่อวันนี้นะก็เป็นสูตรที่จำจำมาบ้างนะคิดลองดูบ้างเผื่อมันจะได้ผล ก็มีลำ มีขนมปังเขียว มีหัวเชื้อมะขวิด มีกะทิขนาดกลางหนึ่งกล่อง แล้วก็ไข่ไก่สองใบก็เกี่ยวเป็นเม็ดโฟมตีตะกร้อหน้าดิน แล้วก็มีคันใหญ่ คันใหญ่คันเบสนี่ใช้มันหมู มันหมูเกี่ยว ก็ลองดูครับว่าจะเข้าไหมปลาวันนี้ นี่ตกอยู่หัวบ่อเลย น้ำค่อนข้างตื้นตรงนี้ เป็นทางที่รถ รถเอาไว้วิ่งขึ้น เวลาขุด บ่อเนี้ยผมจริงๆผมตกบ่อเนี้ยมา มาเป็นน่าจะประมาณสิบปีได้แล้ว แล้วก็ห่าง ห่างไป ห่าง ห่างไปสักสี่ห้าปี แล้วก็เริ่มเข้ามาตกใหม่ ช่วงแรกๆที่เข้ามาเนี่ย ปลาเยอะมาก ต้องบอกเลยว่าปลาค่อนข้างจะเยอะมาก ปลาหลักๆก็ <coughs> ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาตะโกก ปลากระโห้ ปลาสวาย บิ๊กหวาย ปลาบึกก็มี แต่ แต่กินยากก็พวกปลาตะเพียนแดง ปลากระมังก็มี แต่ แต่บ่อเนี้ยปลา ปลาค่อนข้างเคี่ยวและกินยาก น้ำก็ค่อนข้างลึกมาก เป็นบ่อขุดหน้าดินนะ ที่ผมเคยได้ไซส์ใหญ่ๆที่นี่ก็เป็นปลาสวาย ปลาสวายไซส์ประมาณสักสี่ สี่โล สี่โล ไม่เกินห้าโลประมาณเนี้ย กินทุ่น แต่ตอนถ้าตีออกไปไกลเนี่ยน้ำลึกก็คือต้อง ต้องใช้ทุ่น ทุ่นลอย แต่ถ้าตรงหัวบ่อเนี่ย ตรงขอบขอบบ่อมันจะเป็นทางที่รถวิ่งตรงเนี้ย เราสามารถตีหน้าดินได้ เหวี่ยงไปสัก ห้าถึงหกเมตร ก็มาลุ้นกันครับ วันนี้โปรตูก็ หมายมั่นปั้นมือ เพราะวันนี้เป็นเหยื่อสูตรที่ คิดว่าปลาน่าจะเข้าดี เพราะว่า ได้ความหอมของกะทิ แล้วก็ได้ความความคาวของไข่ ก็มาชมกันครับว่าวันนี้ จะได้ตัวไหม ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ช่อง พัน Channel ช่องเล็กๆที่เพิ่งเริ่มต้นช่องนี้ ด้วยนะครับ ไปรับ ชมกันเลยครับว่าวันนี้ ผลงานเราจะเป็นยังไง คือบรรยากาศตรงที่ผมตีเนี่ยมัน มันค่อนข้างร่มเพราะมันมีต้นไม้ซ้ายขวาเลย เอ่อแต่กิ่งไม้ต้นไม้จงช่วงช่วงที่ตีเนี่ยมันก็จะมีกิ่งไม้ห้อยลงมา ทำให้ ตีค่อนข้างถ้าตีเบสอะตีค่อนข้างยากเพราะกิ่งไม้เนี่ยมันเลยเลยหัวผมไปสักนิดนึงอะ ตีมันก็จะ ต้องนั่งยองๆหรือลงไปข้างล่าง ตี นะครับ หลังจาก รอ ประมาณสัก ตกได้ประมาณสัก ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆ ชั่วโมงครึ่ง ก็ปลาตัวแรก ก็ขึ้นมาโปตูทำการ จัดการ เป็นปลาตะเพียนไซส์ประมาณสัก ห้าหก ขีด ค่อนข้างอ้วนเลยตัวเนี้ย
มาแล้วครับแต้มแรกโอ้โหใหญ่เว้ย
ปลาตัวแรกขึ้นมาแล้วครับ กิน ปลาธรรมชาติ อันนี้ถือว่าเป็นปลาธรรมชาติเนาะ กินกระตุกสองทีแล้วลากเลย ลาก ล่อง เอ่อ ลอกร้องเลย
ไม่มี
นะครับ โปตูก็ จัดการ คือวันนั้นน่ะ เตรียมตัวเตรียมอะไรไปเรียบร้อย <coughs> คือจะไปธุระแถวนั้นด้วย อ่า ก็เลยแวะไปตก ก็เลยเตรียมอุปกรณ์ไปด้วย เพราะมันห่างกันไม่กี่กิโล คือเอาอุปกรณ์เอาของขึ้นหมดทุกอย่างอะลืมอยู่สองอย่าง แล้ว เป็นของที่จำเป็นด้วยก็คือสวิง สวิงตักปลากับกระชังใส่ปลา ดันลืม ก็นึกในใจว่าอ่าสงสัยลางไม่ค่อยดีแล้ว จะได้ปลาไหมเนี่ย อ่ากลับได้ปลาครับแล้วก็เป็นปลาไซส์ค่อนข้าง ค่อนข้างดีเลย
เนี่ย
ก็เลยต้องหาเชือก
ไม่ได้เอา
หาเชือกฮะนี่ครับเป็นไงครับ
สวิงกับกระชังมา แม่ใหญ่
โปตู
ใหญ่ใช้ได้
เคี้ยวอะไรแงบๆไม่รู้ว่าโปตู แล้ว อีกไม่กี่นาทีเนี่ย ตัวที่สองก็ตามมาเลย
มามุกตรงนี้
เดี๋ยวไปชมกันนะว่ามันเป็นปลาอะไร ประมาณสักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะ คือหยอดลงไปที่เดิมอ่ะ คือใช้ทอยเอา ไม่ได้ใช้ตีนะ ใช้ทอยเอา จุดเดิมเลย แล้วก็ปลาตัวที่สองก็ กิน โปตู่ไม่ค่อยได้อัดปลาใหญ่ๆ ค่อนข้างจะตกใจ พอเวลาปลากิน แกจะรอเลี้ยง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 ยิ่งกว่าลูกอีกนะ คือปลาคือสายที่ผมใช้เนี่ยคันเจ็ดฟุตครับเวท เวทน่าจะประมาณสิบห้ายี่สิบห้าสามสิบ เวทสิบห้าสามสิบสายยี่สิบปอนด์ ปลาตัวเท่นี้ดึงไม่ขาดแน่นอน แต่ดึงแต่ก็เปิด free spool เอาไว้ปลา ตัวที่สองเป็นปลากระโห้นะครับเพิ่งผมไม่เคยได้เลยปลากระโห้ นี่เป็นครั้งแรกที่มาตก เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย
กระโห้
ครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ครั้งแรกที่ตกบ่อเนี้ย แล้วได้ปลากระโห้ อ่าน้าๆที่เขามาตกปลาข้างๆเขาเขาก็บอกโอ้ ที่ก็จอดเห็นล้อมอเตอร์ไซค์อยู่ เขาบอกว่าไม่ค่อยมีคนตกได้นะปลากระโห้เนี่ย น้อยมากที่จะกิน แต่วันนี้ผมโชคดีนะฮะ ได้เห็นปลากระโห้ ไซส์ใหญ่ๆเขาบอกว่ามีเป็นสิบเป็นสิบโลเลยแต่ผมเคยเห็นไซส์ร้อยโลผมก็เคยเห็น อดีต บ่อ เทพฝั่งธนเนี่ยบ่อตกปลาเงาน้ำ บ่อนั้นไซส์ ครึ่งร้อย นะครับตัวแรกก็ได้ปลากระโห้ ไปรอชมครับว่าจะมีตัวที่สามหรือเปล่า
โอ้วันนี้ กระจังก็ไม่ได้เอามาสวิงก็ไม่ได้เอามา ปลากินดีจัด โอ้ยกระโห้ครับกระโห้ครับกระโห้เกาะเฮ้ยกระโห้จิ๋ว โอ้ใช้ได้ใช้ได้ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วจัดอีกแล้วโปรตู้จัดอีกแล้ว
ครับแล้วก็อีก ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งประมาณสักชั่วโมงหนึ่งประมาณสักสี่โมงครึ่ง ตัวที่สามตัวที่สามก็กิน สองตัวแรกอะกินคันทางขวามือของโปโต้ คันเดียวเลย อ่าแล้วก็ตัวนี้กินคันที่สอง ตัวนี้ กระตุกสองทีแล้วก็ลากเลย ลาก ลอกเสียงลั่นเลย แล้วก็ไปพันกับ อีกคันหนึ่ง ดูจากในน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างไซส์ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควร เป็นปลากระโห้อีกตัวนะ คือ ยากมากๆที่จะ มา ตก สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้กระโห้ถึงสองตัว แล้วไซส์ตัวนี้ไซส์ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าตัวแรก ใหญ่กว่าตัวแรกหน่อยหนึ่ง ไซส์น่าจะประมาณสักโลกว่า นะครับหล่อเลย วันนี้มาตก ปกติตกมาตกบ่อนี้มาเป็นสิบสิบปีสิบปีแล้ว ไม่เคยได้กระโห้ ได้แต่ปลาอื่นแต่วันนี้ ประสบความสำเร็จจริงๆครับ กระโห้ตัวที่สองเนี่ย โอเคไปชมกันต่อครับว่าจะมีตัวที่สี่หรือเปล่า นี่ครับโปตูครับโชว์ปลาหน่อยครับ หล่อจริงครับโปตูวันนี้ ครับแล้วตอนนี้ก็
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
หกโมงกว่าแล้วเนี่ย
หาใบ
สภาพก็ ใกล้มืดแล้วก็ สมควรแก่เวลา
ได้กระโห้สองตัวครับ
คือ เอ่อก่อนหน้านั้น
ตัว
เอ่อคันเบสก็ ผมเกี่ยวเหยื่อมันหมูนะ ตีขนมปังตะกร้อแล้วก็ตัวเบ็ดเกี่ยวมันหมู มีปลาดึงดึงเนิบๆอ่ะดึงแบบ สังเกตสายได้เลยว่าค่อยๆตึงวืดแล้วก็ปล่อย แมท ถ้ากินแล้วลากยาวเนี่ยมัน น่าจะสวายไม่ก็บิ๊กหวายหรือไม่ก็ยี่สก แล้วก็สปิวผมตีสปิวก็ สปิว น่าจะเป็นปลาตะเพียนนะไซส์ค่อนข้าง ใหญ่พอสมควร ลากเข้าไปติดในกอผักบุ้งซ้ายมือ นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง พัน Channel ขอบคุณที่รับชมครับวันนี้ลาไปก่อน